คลิกที่นี่เพื่อกด s ับสไคร์ด้วยครับตอนมาแบ่งปันกันเอ๊ะนายอ่านอะไรอยู่วะหนังสือนิทานการประจนภัยยิ่งใหญ่ของเบบี้คราวเฮ้ยฉันอยากอ่านด้วยจังเฮอ๋อ นายอ่านของฉันด้วยก็ได้นะไม่ล่ะฉันอยากอ่านมันคนเดียวตามใจอฮอฮะนนัือโยนี่มาอ่านด้วยกันเถอะฉันอยากอ่านมันคนเดียวฮตามใจเดี๋ยวฉันจะไปเล่น,นกับกีกี้และเมเมะฮอฮะ ว่าไงอลันอลันเราเล่นกับเงาอยู่นะอ๋อน่าสนอกจังเล่นด้วยคนได้ไหมได้สิมาเล่นด้วยกันค่ะหลังฝนตกมีสองตัวเดินเล่นในบาไย เออเมียวเมียวอยู่ไหนหรอนายตามหาฉันอยู่เหรอเออคือเปล่าหรอกเออเมียวเมียวช่างวิสเกอร์เธอเล่นต่อกันเลยโออเอ้ยฮะฮะ วิสก้าทำอะไรของนายฉันเล่นด้วยต้องร้อให้ถึงตานายก่อนสิฮะฉันเกลียดวิสก้าวิสก้าไหนทำมันขาดมันจะทำยังไงล่ะทีนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจทำมันพังอย่าเศร้าไปมิวมิวเรียกดูดูมาให้ช่วยกันเถอะ พี่บัสตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเ,เว้นบอน้อยเล่นประกายสวัสดี <c oughs> มิวมิวเกิดอะไรขึ้นเหรอว <c oughs> ิสเซอร์ทำขังเล่นพังไม่ต้องห่วงฉันซ่อมได้นะแต่ว่าฮะแต่อะไรเหรอก่อนอื่นนายต้องขอโทษก่อนก็ได้ฉันผิดเองฉันขอโทษน,นะมิวมิวความผิดเราด้วยแหละ เราควรจะเล่นด้วยกันใช่เราควรจะแบ่งปัน<ด>กันเ<ด>งินฉันซ่อมแล้วนะฮาฮู้ฮา,านาเจ๋งที่สุดเลยขอบคุณนะดูดูดดดเอาล่ะเพื่อนๆมาแบ่งนิทานที่ฉันเพิ่งอ่านกันเถอะฮาโอ้จริงเหรอตื่นเต้นจังเลย